Behalf. What a lovely family. Please give them a big hand.
เรียนเชิญรับมอบรางวัลด้วยนะคะ แสดงความยินดีกับสุภโชค สารชาติจากคอนซาโดเรซัปโปโรค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับคนนี้
ค่ะ เป็นตัวหลักของทีมตัวช่วยทีมในเจลีกแล้วก็บอลถ้วยในประเทศญี่ปุ่นนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ขออนุญาตค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเป็นตัวแทนลูกชาย กล่าวความรู้สึกนิดนึงค่ะ
เรียนท่านนายกสมาคมการกีฬาแห่งประเทศไทย คณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้น้องเช็คดีใจมากนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้และอยากมารับด้วยตัวเอง แต่เนื่องจากติดภารกิจที่สโมสรต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณที่คณะกรรมการทุกท่านได้เล็งเห็นความมุมานะและความเพียรพยายามของน้องเช็คนะคะ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดวันนี้กราบขอบพระคุณมากค่ะ รางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรติ ซึ่งแม่เชื่อว่าพี่เช็คดีใจมากๆ และพี่เช็คคงจะตั้งใจนะคะ และก็มุมานะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด อย่างน้อยที่สุดเขาภาคภูมิใจมากที่เขาได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย และได้ทำหน้าที่รับใช้ชาตินะคะ เราและครอบครัวภูมิใจมากนะคะ กราบขอบพระคุณที่ได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้ แล้วน้องเช็ค แม่คิดว่าเขาน่าจะมีแรงผลักดันนะคะ ได้แรงจูงใจที่ดีที่จะนำรางวัลนี้ไปพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อให้ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างดีที่สุดก็คือเพื่อชื่อเสียงของประเทศชาติ และพี่เช็คฝากบอกมานะคะว่าขอมอบรางวัลนี้ให้กับแฟนบอลชาวไทยทุกคน ฝากขอบคุณพี่ๆสื่อนะคะ ขอบคุณ พี่ๆสื่อทุกท่านที่ช่วยติดตามและช่วยเชียร์น้องนะคะ ก็ฝากขอบคุณ อยากให้เชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันทุกๆคนนะคะ ฝากเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ